แม่น
สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพาป้ากิน ตำบักหุ่งต้มใส่หมู สวัสดีจ้าเนี่ย
สวัสดีจ้า
หมอลำ มื้อนี้หมอลำมาเล่นนำ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเผ็ด
เออตั้งแม่นี่ละเฮา กล้อง
เอาน้ำสดบ่
แล้วแต่ป้าแล้วเนาะสิสดก็สดเลย นี่มื้อหน้าสิ
หาย
ไป พาไปทางยาออกรอบรอบแบบนั้น มีอยู่ที่จ้างดอก
หญ้าใส่อีกแม่
ได้ยิน
เออ
นะ
หญ้าใส่อีก
ยังก่อน
หญ้าใส่อีก
ยาพุ่นละ หั่นเบิดโลดกินเบิดโลด
หญ้าพุ่นละหญ้าใส่
แซ่บบ่ตำให้
เอามื้อนี้ก็ลกหญ้าข้างเรือนข้างซานนั่นล่ะ ตื่นลุกขึ้นมาว่าสิเฮ็ดกับข้าวเลยบ่ทันได้เฮ็ดเลยเลยไปเห็นหญ้ารกอยู่นำ หน้าเล้าหน้าแก่ข้างเรือนข้างซาน ทั้งหลังเรือนหลังนั้นก็เลย เตลิดเปิดเปิง
นางน้อยมิ่งควรนี่กล้วย มิ่งควรเอ้ยยายคิดฮอดดีล่ะ
คิดฮอดหลานคิดฮอดว่าซั่นมื้อแม่มาเอามื้อแรกไห้เด้กูก็ได้จัง
ลำไหนขอจะก่อนดู
อีแม่จักไห้หยังวะหนูแล้วสิไห้นำนั่นแม่นว่า
ขอจะก่อน
บ่ไห้จั่งใดเนาะกูก็คิดฮอดลูกกูเนาะซั่นดอกกูเลี้ยงใหญ่แล้วสูก็มาเอานี่
ขอจะก่อนแน่เลยลูก ยินบ่ขอจะก่อน
ลำบ่เป็นลำบ่ได้
โอ้ยลำลูกแมวนี่
อีหลี
ยิ้มเปล่าลำ
บ่บ่มีก่อนลำลำนะ
ลูก โอ้ยลำก่อน
ลำเล่นลำหัวไปซื่อเนาะ
มาลำเรียนลำหัวหล่ะลำดู
แนวตัวบ่แม่นหมอร้องหมอลำเขาสิไปหาลำอ้อยลำอิน
คือ <laughs> มีประแดก
อืม โอ้ปลาแดกเหม็นเนี่ย อืม
โอ้ยพี่น้อง
บ่มีปลาแดกกินเลย
แกงอันนี้ก็
ปลาแดกเหม็น
แกงอันแต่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 
มันเหม็น มันเหม็นน้ำปลาแดก
แต่ แกงก็ไม่ยังเหม็นปลาแดกน้องนึงเอ้ยกินทอดที่สองเด้
อัน ไอ้อันไห้หนึ่งอันแห้งปลาซิวแห้งเหม็น เปื่อย อ้ามันเป็นน้ำเกลือหรือจั่งใด
มื้อนานเฮ็ดแล้วแถวเนี้ย
ปลาแดกมันเค็มอยู่เดะแต่ว่ามันเป็นหยังคือเหม็น มันคือบ่ได้ตากแดด
เอา เอามาเกียงมาไปพี่ ไอ้เสื้อไปล้าง ไปละไป
เบิดละ
เอามาเกียง
อ่ะ
เกียงไปรถ
นัวแล้วไปนัวแล้วก็เอา
ไม่จางแท้
จางกับเอาน้ำปลามาใส่ตัวแม่เอาเอาอันนี้เอามีดไปนำระวังมีดสิตกใส่คน
ไงป้ากะซี่เบิ่งทำไม โอ้ย อ่ะ
เอา
สูตรมา
โอ้ยบางมันสิตกโปกเล็กลงบ่ได้กินก่อน แต่ลงคลิปอย่างนี้อย่าให้มันได้กินซะ อืม ตำบ่หง
ตำหูมานี่
เอ้ย เด
คักคัก้
อพี่น้องเอ้ยกินข้าว
อ่ะพอจะก่อนแนะนำนี่
ลำมึงไหนบ่มีก่อนลำ
มี ในกระลำไปเลย
ก่อนลำมาแต่ไส แนวตัวบ่แม่นหมอร้องหมอลำพอสิมาหาทองก่อนลำมาเด้อกินข้าวอ่ะ
เปิดผ้าม่านกั้งบ่นี่อันนี้ว่าแต่เฮียนได้นี่สอนเนี่ยว่าแต่นี่เด้
เปิดประมาณตั้งสี่ชั่วโมงเดียวกันจ้ะ
อืมเอาเป็นลำ เปิดผ้าม่านกั้งออกมาจกติบเข่าว่าสิ
อืม
ใส่ทุกก่อนนี่
ใส่แม่นหยังลำบ่เป็น
ทำไมน้ำมันเป็นยังไง อืม
วันละหมูกินน้ำในของตารางติ
อืม
มามามากินข้าวกินข้าวต้มใส่ต้มใส่
ยายนั่นจะบอกให้ฟัง เมื่อวานนี้ หนูหนูไปถามพระเจ้าว่าไปบ้านนั่น สูกหมูไปทางนี้บ่ไปทางนี้ล่ะว่าซั่น
อืม
<laughs> ถือปลาขาวเอาย่อย่อมา
อืม
โอ้ยจะพาไปละจะพาไป มาเอาปลาขาวไปใส่ต้มไก่ว่าซั่นบ่รู้จักกันนะ
เอาข้าวขาไปใส่ต้มไก่
เออก็เจ้าให้นี่เนี่ย
เอา บ้านไหนมีเอาปลาคาใส่ต้มไก่
แซ่บเลย กินกินเบิด
ใส่น้ำปลา
ฮะ
น้ำปลามีบ่
มีไปใส่ไหม ป้าก็แบบว่าใส่ไป ไปปรุงด้วย
แม่แม่กินข้าวฮะ
แม่พี่
เอาชิมเด้อ
ตัวเล็กมาถามป่ะ ถือติบเขาไปใส่บ่
บ่ บ่เห็นกันบ่เห็นเดียวของเพิ่น อยู่คนเดียวกินคนเดียวลูกมันกินเฮียน ไม่ยังโยนผลมือใดก็ได้เขาว่ามากินน้ำเฮาจัง
มันแซ่บอยู่ ได้ใครเก็บมาใครเอามาให้เลย
อืม
ปลาขาไปใส่ต้มไก่ว่าซั่นเอามาที่สวนนะซั่นละว่ายายนั่น ถามเราอยู่บ้านห้องไรเด้
อืม
ว่า ไปบ้านสูบหมูไปทางนี้บ่ว่าซั่น โอ้ยมาได้ เอฟ ซี พี่น้อง
แม่แม่เป็นเขา
ไปทางนี้ละว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม ไปลงบ้านสะแบง
ฮะ
บ่แม่นบ่ทันได้ฮอดบ้านสะแบงนะบ้าน บ้านอีหยัง
บ้านห้องไร
ก่อนสิฮอดบ้านสะแบงนะบ้านอีหยัง
มาแต่ทางใด
ไปบ้านเฮาออกไปทางนี้เราไปเลี้ยวซ้ายเข้าไป แล้วเลี้ยวขวาเข้าไป
ก็นั่นล่ะไปบ้านเฮานี่ล่ะไปทางใด
ไปทางบ้านเฮาไปออกไปบ้านอันนี้ บ้าน
บ้านหยัง
บ้าน ที่ผู้รวยไปสอนโรงเรียนแหม
บ้านโนน
บ้านอีหยังวะ
บ้านโนน
หลงทาง
บ้านบ่ปัด
หลงทางเข้าไปไปเลี้ยวเข้าไป
นั่นล่ะบ้านบ่ปัด
มันเห็นเด็กน้อยขี่รถจักรยานถึงสามคน บักลาอยู่บ้านใดหั่น
บ้านบ่ปัด
บักลาบ้านหยังนี่วะหั่น บ้านผมนี่ล่ะซั่นมันว่า
บ้านบ่ปัด
เอาบ้านผมแล้วซื้อบ้านนะลูกบ้านอีหยังหั่น
บ้านบ่ปัดบ่
ก็ยังว่าบ้านผมอ่ะ
เด็กไหนบ่ฮู้จัก
เดี๋ยวกันหน่อย นี่ไปถามตัวไง ทางไปบ้านนั่น จะแบ่งไปทางไหนบ่
อืมขึ้นไปอีก
อือคือเลี้ยวเข้ามานี่คุณแม่
อืม
ทางเราบ่รู้จักบ่เคยมาจ้ะ คุณแม่ ขี่รถตรงไปเรื่อยๆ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 แล้ว คุณแม่เลี้ยวขวาเด้อ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
มันนั่นมีคำว่า
อือพุ่นน่ะบ้านใกล้ๆบ้านหาอีหยังบ่ ผู้หลุยไปบ้านโนนนาสางเนาะ สอนโรงเรียนบ้านโนนนาสางจังซี่
อะไรบ้านบ่ปัด
เด็กน้อยมันบ่รู้เรื่องเลย
บ้านบ่ปัดบ้านโนนแล้วก็บ้าน สะแบงสะแบงก็มาห้องไร เลี้ยวหม้องอัน อนามัยแหม่นก็เข้าบ้านห้องมันก็เข้าไปห้องใดห้องใดแล้วก็มาใส่ สูกหมู น้องหานสูกหมูนี่แหม น้องเม่งแหม
บ่ได้เรื่องมาหิ
คันแม่นนั่น เรียนกินสแต็กแซ่บสแต็กนวด <laughs> บ่กินตอนมัน
มันตกแห้งๆทั้งจะมาเมาห่มเฮาหนีจากเฮาอยู่ บ้า
อะไรวะ
เออใจ
ผู้ใดเสียงอีอุ่มบ่ ที่ตุนมันเนาะอืมบักกอนกับพามันมาอย่างเงี้ยมันเศร้าบอก เดี๋ยวสิหาปล่อยเขา
บ่ใช่
บ่มีเหล็กขายใบอย่างเงี้ยนะ
หึ
เอามาขายไม่เหล็กนะ
อืมบ่มีจักโต
ไปก่อสร้างแล้วก็เก็บมา
พอสามารถได้บ่มีหยัง
เก็บมาซุมื้อไป เราว่าจะขาย
มันไม่เลยเขาเอาไม้ไปมันโค้งมันอ่ะ
อืม ขี่รถไปเมื่อวานเนี่ย ขี่ออกจากพี่บุญรัก ที่เลี้ยว หนูเลี้ยวซ้ายหนูเลี้ยวขวาออก ขี่ไปขี่ไปไปตำป่ายาง ไม่ได้งูกลับมาเนาะ ได้กลับมา อันเป็นแต่ย่านเนาะ
ป้าอย่าง
ทางลาดยางไปดีๆนี่แม่ไปตำป่ายางเนี่ย
อยู่ไส
ฮะ
อยู่ไส
ไม่รู้จักว่าบ้านยังงู
อืม
ขี่ทางลาดยางไปดีๆเนี่ย
ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนได้แต่ผู้เดียว
เป็นป่ายางมืดตึ๊บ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 เข้าไปเนาะโอ้ยถอยจากเลยหรอก มืดก็มืดพี่น้องเอ้ย
ไปผู้เดียวซุ่มสี่ซุ่มห้า
บาดนี้สิว่าฟัง เมื่อเช้านี้ว่าพี่หลอกหลอกเด้
อยู่ไส
หืม
อยู่ไส
ขี่รถขึ้นนั่นนั่นต้นบกเนี่ย มีคนขี่น้ำกุ่น ไม่ยิ่งนะ เลือดเต็มหน้า พัดไม่เห็นเห็นว่าหอดต้นบก มันไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์ผ่านหนูหนูก็โซโล่
โน่นนี่วะ
อ่ะ อัน จักออกได้เลาะได้ออกเลาะมองมันดอนได้ก็บ่รู้ แต่ว่าหาขี่น้ำก้นหนูหนูเห็นเลือดรถล้มบ่ว่าซั่นสิไปหาหมอบ่ว่าซั่นว่า
ขี่มาทางไหนบัดนี้
ขี่ไปทาง
บ้านเฮาอยู่ว่ะ
บ้านเฮา
อันบ่เห็นเลี้ยว
หันบ่เห็นเลี้ยวมาฮอดต้นบกหั่นหันบ่เห็นรถไปทางหน้าบัดนี้ หันบ่เห็นรถเอ้าคนหัวหนูเหรอลูก
หนูขี่ขึ้นไปเทิงพี่หว่า
ฮะ
หนูขี่ไปจากบ้านเฮาพี่หว่า
หนูขี่ไปแต่บ้านเฮาเบีย
อืม
ไปฮอดต้นบก เอ้า ไม่ยิ่งหั่นเลือดติดหน้าคือบ่เห็นขี่มา หนูว่าแม่นนั่นรถพาล้มละ สิไปหาหมอหนองกรุงบ่ว่าซั่นหนูก็สะลอรถเบิ่งเนาะ
เห็นเขาอยู่งานไหนบัดนี้
ฮะ
เห็นเขาอยู่งานไหน
เห็นอยู่รถอันมองนะฟากดอนบักอันดอนหน้าขาขาดไปนะ
อืม
อัน ขี่น้ำก้นหนูเลาะๆหั่นนะแต่ว่าหนูบ่เห็นเลี้ยวมาใส่แต่ว่าหนูเห็นรถ
อืม
อันนั้นอยู่หั่น
แต่ว่าเห็นเขาขี่น้ำกลนขึ้นไป
หนูก็เลยเลี้ยวเบิ่งกระจกเนาะเอ้าเลือดคือเต็มหน้า ขนหัวหนูล่ะลูกมาฮอดต้นบกหนูก็ท่าให้เขาแซงเขาก็บ่เห็นรถหนูเขาหนูก็บ่เห็นรถเขา เอ้า
มันเขาเลี้ยวเขาเฮือนนั่นหวะ
จัก หนูขี่ไปเอ้าคือบ่เห็นรถคันนั้นรถคันนั้นไปไส หนูว่าสิสวนหมู่ฟังอยู่อยู่วงไฮโล เอ้า โอ้อยู่วง <laughs> บ่ มันอยู่อันนั่นเอ้าคือจั่งไปอั่นบ่เห็นคน หนูก็ไปฮอดบ้านหนองกุงหนูก็สิท่าเบิ่งหนูไปฮอดหม้องอันแยก สามแยกก๋วยเตี๋ยวหั้นน่ะ
อืม
อันสามแยกก๋วยผีขายก๋วยเตี๋ยวหั้นน่ะ
อืม
ก็บ่เห็นขี่นำก้นหนู หนูก็ไปจอดอยู่หั้น
มันเขา มันเขาเลี้ยวเขาเฮือนหลังนี้หวะ
เรือนหลังใด
เฮือนหลังอยู่ขวามือเข้าไปนี่นะ
โอ้ย นำก้นหนูแมบแมบแหมหนูเห็นช่วงนั้น
นำนำขึ้นไปจนฮอดพุ่นแล้วติ
เออฮอดต้นบกแหมหนูกูก็สะลอรถหนูว่าสิอั่น จอดแล้วหนูว่าสิถามว่ารถล้มหวา
อืม
แม่ยิงน่ะ เอ้ย หนูสะลอรถแล้วบ่เห็นขี่ผ่านเอ้า คือหลอกหลอกกูว่าเนี่ยซั่นดอก โอ้ย แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมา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  สิพาแฮกกี้ไปซื้อมอเตอร์ไซค์อยู่มื้ออื่นเช้าแหละ
มาใส่มันหรือว่า
มันขายให้บักมีโอมีโอเด้บักลีโอว่ะ
ลูกใคร
ร้านหวยแอวนาบักหยังบักลีโอว่ะ
รู้อยู่ใครจะถึง
ขายมื้อนี้เด้
รถมาให้กี่ ได้นะ
เด็กน้อยวัยรุ่นอยากได้เนาะมันเท่าใดมื้อนี้ เสียดายของประหลัดได้กินเนาะ ช่วงนี้ก็เนาะ
มันสื่อมูลเหรอ
มา
มันสื่อมูลเหรอ
ไป
โอ้ยโอ้ย
ซื้อมันกี่ล่ะ ที่แม่แม่มันซื้อให้ตัว
มันคือมีขั้นหนึ่ง
อยากได้เด้ มีลูกชายเดียว บักพี่บักตังเมก็เป็นจั่งซี้เออบักอัน
เมื่อวานนี่ถูกจับ
ปักก็จั่งซี้ล่ะอยากได้แต่มอเตอร์ไซค์ก็ หลายย้อนมอเตอร์ไซค์
อืม
เป็นแบบเดียวนะ อยากกิน
อืมฝนแห้งคักแห้งแน่เนาะ
ขอจะก่อนหน่อยๆดู
ฝนนะ
ก่อน นี่ล่ะ เร็วๆเร็วๆ
เขากินข้าว
มันก่อนก็ล่ำเลย เอ้ยเอ้ยยังกัดหัว
ไม่เอาก่อนลำลำ ไม่เป็นหมอลำเนาะ
น้ำไปเลย
ลำไหนน้ำหัวไปเถอะ ลีลาวดีมีแต่ให้อะไรน้ำหำหลวงพี่ บ่อะไรหยังอะไรแม่น้ำตาหำล่ะ โอ้ยหากอยู่ในโลกนี่น้องมีอายอยู่ผู้เดียว <laughs> น้องบ่ได้โลภแล้วหากแต่พี่เลวัด
โอ้สมัคร แล้วไปอยากกินหมูปลาซิวเนาะ
อืม
กินบ่เบิดเอาเมียกินเฮียนในเนี่ยได้เสียดาย
ก็คือก็บ่มาจากกัน
เห็นบ่
อืม
กินบ่เบิดเอาเมียกินเฮียนในถ้าคนกินตอนเช้า หนูวินนะ หนูมันนะ
แม่นเนาะ อาจจะเป็นคนมา บ่ฮักไผดอกคืออาย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยข้อยบ่กินทอดเมียข้อยแห้งเด้อเนาะข้อยฟังหมอลำนี่ เมียข้อยสิอยู่จั่งใดเนาะฝนก็แฮ่งตก หนูวินน่ะ มันกินหนูวิน มันน่ะกล้วย
มือความมาเขาลำแล้วมันน้ำตาไหล
ว้ายสะอ่อนเสียงเจ้าของพี่น้องเอ้ยสะอ่อนเสียงเจ้าของน้ำตาไหลว่าซั่น
ขึ้นหอดแม่ขึ้นหอดพ่อขึ้นหอด อืมเดี๋ยวมาลำมาลำ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเนาะ หนึ่งหนึ่งเป็นยัง ไอ้น้ำหนังเนาะ ฝ่าหลังฝนแม่ ต้องบักหนัง หลังฝ่าหลังฝนละไห้แม่
รักนอกตำราคือกันหนูตะกี้บักเมียให้อยู่คือคืออยู่บักเมีย ตัวม่วนบ่เคยบักเมีย รักนอกตำราอยู่บ้านนั่นเนาะเป็นเด็กน้อยเนาะ ไปเบิ่งหนังก็เอาเกิบแขนคอที่พี่น้อง คาตีนอยู่กะลักโอ้ยเงือดไหลผู้รักก็ได้ โอเค
อ่ะ กินทำไมมันตำบักหุ่ง บอกตำเผ็ด
มาลำก็แค่นี้ล่ะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอไปซะก่อนละบ๊ายบาย
โอกาสหน้าพ้อกันใหม่